สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้จะรู้มาชวนทำแซนด์วิชนะคะ เริ่มจากเอาปูอัดนะคะ ผสมกับแซนด์วิช spread ก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาขนมปังวางเลยค่ะ ตามด้วยปูอัดเมื่อกี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็วางด้วยผักค่ะ ใครจะใช้เป็นผักอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ดาวค่ะ แล้วก็ราดซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็วางขนมปังลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ตามด้วยชีสนะคะ แล้วก็ตามด้วยไส้กรอก ไส้ในแซนด์วิชนะคะ ใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลย หลังจากนั้นเราก็เอาวางขนมปังทับไปอีกรอบกดให้แน่นนะคะ แล้วเราก็ห่อด้วยกระดาษห่อขนมปังนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้แรปพันได้นะคะ ลักษณะการห่อของจารุนะคะ ก็จะห่อแบบกล่องของขวัญนะคะ ก็จะใช้สกอตเทปช่วยนะคะ ถ้าใครใช้แรปก็จะไม่ต้องใช้สกอตเทปช่วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดให้แน่นนะคะ นี่เลยแค่นี้ค่ะ พอห่อเสร็จนะคะ เราก็ใช้มีดนะคะในการตัด แต่ต้องใช้มีดค่อนข้างคมนิดนึงนะคะ ไม่งั้นกระดาษเราจะขาดได้นะคะ เราก็จะได้แซนด์วิชน่าทานแบบนี้เลยค่ะ